เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายคนอยากจะเดินทางไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไปไหว้พระแม่รัศมีนะคะ หรือไปไหว้เทพที่เป็นกษัตริย์นักรบนะคะ รัชกาลที่ 5 สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจ คิดหนักคิดมากคิดเยอะระวังปวดหัวไมเกรน พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีฝันนะคะ ชอบฝันเวลากลางคืนนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือรอข่าวดีจากต่างประเทศอยู่นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ วันนี้คุณจะมีโชค เดินทางนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ ที่จะได้จากการเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ แล้วก็เลขที่คุณฝันให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีม่วง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 211 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ